มา ดำเนินการนะครับพบกันต่อเนื่องนะครับกับเฉลยนะฮะ ข้อสอบแบบทหารบกผมก็จะพยายามเฉลยให้เสร็จนะภายในวันนี้พรุ่งนี้นะครับนักเรียนจะได้มีเวลาเอาไป ทบทวนนะครับในวันศุกร์เนี่ยนักเรียนอาจจะได้มีเวลาไปทบทวนนะฮะ ก่อนที่จะไปสอบนะครับนะ มาดูข้อสิบสองนะครับ ข้อสิบสองเนี่ยก็เป็นโจทย์ตรีโกณมิติแบบง่ายนะครับเราเพียงแค่ทราบนะครับค่าอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับไซน์คอสแทนนะฮะ ของมุมพื้นฐานนะครับ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เราก็จะสามารถดำเนินการได้คำตอบทันทีนะฮะ โดยที่ ข้อสิบสองเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ แทนค่าแทนหกสิบลงไปนะครับ นะถ้านักเรียนจำไม่ได้ว่า นะครับ ค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ยของมุมเหล่านี้มันเป็นยังไงนะครับนักเรียนก็ ผมก็จะแนะนำให้เรียนเนี่ยเขียนสามเหลี่ยมนะมุมฉาก นะครับสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย ถ้ามุมล่างนะครับสามสิบ มุมบนเนี่ยเป็นหกสิบนะครับ มีมุมฉากนะ ความยาวด้านเนี่ยครับเป็นหนึ่ง สองรูทสามตามลักษณะที่กำหนดนะ ก็ใช้ความเข้าใจเรื่องของ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับที่เราจำได้สมัยเรียนมัธยมต้นเนี่ย เป็นหลักนะครับ พบว่าแทนหกสิบเนี่ยนะฮะ มันมีค่าเท่ากับรูทสามนะครับ ดังนั้นก็จะได้รูทสามอ่ะค่อยๆนะครับ ยกกำลังสอง ลบด้วยคอสหกสิบนะครับก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองครับ นะ ทั้งหมดยกกำลังสองครับ มีค่าเท่ากับ x นะครับ sin สี่สิบห้านะครับ sin สี่สิบห้าเนี่ย มีค่าเป็นรูทสองส่วนสอง นะครับ คูณกับ cos สี่สิบห้าก็คือรูทสองส่วนสองเหมือนกัน แล้วก็คูณกับ tan สี่สิบห้าก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ค่า x ออกมา ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับก็คือ มีสามครับ ลบหนึ่งส่วนสี่ เท่ากับ x นะครับ คูณอยู่กับหนึ่งส่วนสอง รวบเลยนะฮะ หนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็จะได้ออกมาไม่ยากนะครับได้ x เนี่ย มีค่าเท่ากับ อ่าตัวนะฮะ สิบหนึ่งส่วนสอง นะไปตรงกับเฉลยข้อที่สี่นะครับนะ ถัดไปนะครับข้อสิบสามนะครับเป็นเรื่องของ เลขาคณิตนะครับอย่างข้อนี้ครับ โจทย์เนี่ยต้องการขนาดของมุม ซี โอ ดี นะครับ ซึ่งมุม ซี โอ ดี เนี่ย ก็เป็นมุมนี้มาร์กไว้นะครับ นับมาร์กไว้ที่แดงๆนะฮะ มันจากสิ่งที่นักเรียนทราบเนี่ยนะครับเรื่องของทฤษฎีรูปเหลี่ยมและมุมวงกลมเนี่ยครับ มันจะมีทฤษฎีที่บอกว่าถ้าเราลากครับ เส้น จากจุดศูนย์กลางนะครับ มายังจุดสัมผัสครับ มายังจุดสัมผัสนะครับ มันจะทำให้มันตั้งฉากครับ ทำให้เกิดมุมฉากครับ จะเป็นมุมฉากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนักเรียน ถ้าข้อนี้นักเรียนลากเส้นตรงนะฮะ จาก O นะครับ มาที่จุดสัมผัส B นักเรียนก็ได้มุมฉากครับ ก็คือ มุม โอ บี เอ เนี่ยครับ จะกลายเป็นมุมฉาก นี่สังเกตนะครับ พอกลายเป็นมุมฉากแล้วเนี่ยครับ นักเรียนจะพบว่า ทฤษฎีที่ผมจะใช้เนี่ย แล้วมันมองแล้วมันง่ายนะ ก็คือมุมภายนอกนะ จะมีค่าเท่ากับมุมภายในนะครับ มุมภายในนะครับ นะ สองมุมบวกกัน สองมุมนะครับ รวมกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะพบว่าขนาดของมุมภายนอกที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือ ซี โอ บี นะครับ นะ จะเท่ากับมุมภายในสองมุมบวกกันก็คือมุมฉากนะ บวกกับมุม x นะ ซึ่งนั้นจะพบว่ามุม ซี โอ ดี ซี โอ บี ของเราเนี่ยนะครับ ซี โอ ดี เนี่ยครับ มันจะมีขนาดเท่ากับ ซี โอ บี เนี่ยนะครับ ครึ่งหนึ่ง จึงทำให้ข้อนี้มันจะได้ เก้าสิบ บวก x นะครับ แล้วหารนั่นแหละ หารด้วยสองนะ ทำให้ผมสามารถที่จะตอบข้อสามได้ไม่ยากนะครับ ในข้อสิบสาม ถัดไปครับข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่เนี่ยนะครับ ต้องขออภัยนักเรียนนะฮะ นะครับ เนื่องจากข้อสอบข้อสิบสี่เนี่ย มันเป็นข้อสอบที่เวลาแปลงไฟล์เป็น พี ดี เอฟ แล้วเนี่ยมันนะครับ ผมมาทำใหม่นะฮะ มันมีข้อความบางข้อความหายไปนะครับ พอข้อความหายไปเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ข้อสอบข้อสิบสี่เนี่ย เป็นข้อที่นะ เป็นข้อได้คะแนนฟรีนะฮะ จากการสอบครั้งนี้ไปนะครับ แต่ว่าจะได้คะแนนฟรีไม่ฟรีนะครับ นักเรียนนะฮะ มันไม่ใช่จุดสำคัญนะฮะ จุดสำคัญของ เอ่อ การสอบครั้งนี้ก็คือ ข้อสอบแบบข้อสิบสี่นี่แหละฮะ นะ ข้อสอบลักษณะแบบข้อสิบสี่นี่แหละ มันจะไปเป็นข้อสอบจริงในวันเสาร์นี้ นักเรียนจำคำผมไว้นะ นะครับ ลักษณะการคิดโจทย์สมการเนี่ยนะครับ นะฮะ อัตราเร็วเนี่ยถึงเร็วถึงช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ มันจะเป็นโจทย์นะครับ ที่จะอยู่ในข้อสอบวันเสาร์นี้ มันนักเรียนที่มีโอกาสนะครับ ดูวิดีโอนี้นะครับ นะ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจไป ก่อนหน้านี้ท่านทำไม่เป็นทำไม่ได้นะ เกี่ยวกับโจทย์สมการประเภทนี้ นักเรียนดูนะครับ ซ้ำกี่ครั้งก็ได้ แล้วทำความเข้าใจให้ได้นะครับ ว่ามันมีรูปแบบวิธีการทำเนี่ยดำเนินการยังไง การทำความเข้าใจเป็นยังไงนะ แล้วเอาไปฝึกทำเพิ่ม ลักษณะเหมือนข้อสิบสี่นะฮะ มันจะมีคำบอกว่าสรพงษ์เนี่ยนะครับนัดกับเพื่อนที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเห็นไหมซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเขาสิบหกกิโลนะครับ ผมโน้ตเลยฮะ ระยะทางนะครับ นะฮะทั้งหมดเนี่ยสิบหกกิโลอ่ะโทษนะ สิบหกกิโลเมตรนะครับ ออกจากบ้านเวลา หกโมงสี่สิบห้า เวลานัดเป็น เจ็ดโมงสี่สิบห้า ปั่นจักรยานด้วยอัตราเร็ว สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง คิดว่ายังไงก็ไปทันแน่ แต่ระหว่างทางเจออุบัติเหตุ บนท้องถนนนะครับ ทำให้เสียเวลาไป สิบ นาที ดูตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ต้องใช้ด้วยนะฮะ จากนั้นเนี่ยเขาจึงต้องเร่งอัตราเร็วในการปั่นเนี่ยเป็น ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทำให้ไปถึงเพื่อนเนี่ยทันเวลานัดพอดี คำว่าทันเวลานัดพอดีก็คือมันไปถึง เจ็ดโมงสี่สิบห้า นั่นแหละฮะ อยากทราบว่านะครับสรพงษ์เนี่ย เจออุบัติเหตุก่อนอ่าหลังจะออกมาจากบ้านไปแล้วกี่นาที ข้อนี้นะครับนะคอนเซปต์ง่ายๆนะนักเรียนนะ ว่าเส้นทางครับนะ เส้นทางเนี่ยนะครับก็จะเป็นเส้นทางระหว่างบ้านครับ ถึงจปรอ่า พบว่าถ้าออกมาจากบ้านแล้วเนี่ยนะครับ ระยะทางหนึ่งเนี่ยนะ กำหนดให้จากบ้านเนี่ยนะครับมาระยะทางที่มาเจออุบัติเหตุเนี่ยนะครับ เป็นระยะทาง S กิโลเมตรนะครับ เนี่ยอุบัติเหตุตรงนี้นะครับอุบัติเหตุ นะครับอุบัติเหตุ นั่นหมายความว่าโจทย์ประโยคที่บอกว่าระยะทางจากบ้านถึงจปรเนี่ยสิบหกกิโลเมตร ก็จะทำให้นะครับระยะทางที่เจออุบัติเหตุเนี่ยไปถึงโรงเรียนในรจปรเนี่ย เหลืออยู่ที่ สิบหก ลบ S กิโลเมตร การใช้ระยะเวลาในการเดินทางครั้งนี้นะครับมันจะแบ่งเวลาเป็นสามช่วง ช่วงที่หนึ่งนะฮะอ่ะเวลาช่วงที่หนึ่งนะครับ เวลาหนึ่ง คือเวลาที่เดินทางออกจากบ้านก่อนเจออุบัติเหตุ จะใช้เวลาครับ ทั้งสิ้นเนี่ย คำนวณจาก t เท่ากับ s คือระยะทางหารด้วย v คือความเร็วที่ใช้ หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น t อ่ะ s ส่วนสิบแปด เวลานะครับที่สองเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ใช้ในการเสียเวลานะก็คือการเสียเวลา ไปอีก สิบนาที หน่วยเป็นชั่วโมงนะครับสิบนาทีก็เป็นหนึ่งส่วนหกชั่วโมง และเวลานะครับช่วงที่สาม ก็เป็นเวลาที่ต้องปั่นหลังจากเสร็จจากอุบัติเหตุแล้ว นะครับนั่นก็คือใช้เวลาอีก T เท่ากับอ่ะ ที หนึ่ง แล้วกันฮะ ที สอง ระยะทางที่เหลือคือ สิบหก ลบ s นะครับ ส่วนด้วยความเร็วที่ใช้ก็คือเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ เวลาที่ใช้ทั้งสามช็อตเนี่ยนะครับ มันเป็นเวลาที่กินรวมแล้วเนี่ยจาก หกโมงสี่สิบห้า จนถึง เจ็ดโมงสี่สิบห้า ทำให้เราทราบว่าระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยเมื่อเอารวมกันแล้วเนี่ยครับ ที หนึ่ง ก็คือ s ส่วน สิบแปด ที สอง ก็คือ สิบหก ลบ s ส่วน ยี่สิบสี่ เนี่ย ที สาม ก็คือ หนึ่งส่วนหก เนี่ยนะ มันมีระยะทาง อ่า มันมีเวลากินทั้งสิ้นรวมทั้งสิ้นเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง เห็นไหมครับ คำนวณสมการนี้นักเรียนจะได้ระยะทางออกมา เสร็จแล้วก็เอาระยะทางเนี่ยไปคำนวณหาเวลา อ่า หาเวลานะครับ หลังจากเกิดอุบัติเหตุ หลังจากออกจากบ้านนะครับ มาเจออุบัติเหตุ คำนวณสมการเพื่อให้ระยะทางนะครับ สมการแรกนะ ย้ายข้างนะครับ อ่ะ ค่อยๆนะครับ s ส่วน สิบแปด บวกกับ สิบหก ลบ s นะครับ ส่วน ยี่สิบสี่ ย้าย หนึ่งส่วนหก ไปลบนะครับ ผมก็ได้เหลือ ห้าส่วนหก นะครับ คูณสมการทันทีนะครับ ยี่สิบสี่ s นะ บวกกับ สิบหก คูณ สิบแปด นะครับ อ่า สิบหก คูณ สิบแปด นะครับ ได้ สองร้อยแปดสิบแปด ลบกับ สิบแปด s นะครับ นี่ ห้าส่วนหก นะ เท่ากับ ห้า คูณกับ สิบแปด ครับ คูณกับ ยี่สิบสี่ เลย ส่วน หก เลยแล้วกันอ่ะ นะครับ ดำเนินการนะ หก ตัดเหลือ สี่ นะ นั่นแสดงว่าคำนวณนะครับ ช็อตแรกเนี่ย ได้ s นะครับ ยี่สิบสี่ ลบ สิบแปด เหลือ หก s นะครับ ถูกไหม สิบแปด หก s นะครับ เท่ากับ สิบแปด คูณ ยี่สิบ นะครับ ก็คือ สามร้อยหกสิบ ลบด้วย สองร้อยแปดสิบแปด พบว่าระยะทางเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะฮะ ส่วน หก กิโลเมตรนะ ได้ หกหนึ่งหก สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ก็คือระยะทางตรงเนี้ยนะครับ กินระยะทาง สิบสอง กิโลเมตรนะครับ นะ สิบสอง กิโลเมตร มันต้องการนะครับ หานะระยะเวลาว่าเราจะอยากจะทราบว่าสรพงษ์เนี่ยนะครับ เจออุบัติเหตุหลังจากออกมาจากบ้านแล้วกี่กิโลเมตร นั้นอุบัติเหตุหลังจากออกมาจากบ้านเนี่ยก็ใช้ ที หนึ่ง ครับ T เท่ากับ S ก็คือ สิบสอง ส่วน V ก็คือ สิบ แปด พบว่าหน่วยที่ได้เนี่ยนะครับหน่วยเป็นชั่วโมง นะต้องการให้เวลามีหน่วยเป็นนาทีนะครับก็เอาสิบสองส่วนสิบแปดเนี่ย ไปคูณหกสิบซะ นะครับตัดทอนนะเอาแม่หกนะหก สาม สิบแปดนะครับหกสิบเป็นหกสิบ สาม สอง สาม สี่ สิบสองนะ เวลาที่นะครับเจออุบัติเหตุเนี่ยก็คือหลังจากออกมาจากบ้านแล้วสี่สิบนาที ไปตรงกับเฉลยข้อที่สี่นะ ถัดไปนะครับอ่ะ ข้อสิบห้านะครับอ่ะ ข้อสิบห้าเนี่ยโจทย์ข้อสอบทหารบกก็ก็ชอบออกครับ นะคือเอาง่ายว่าชุดนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเน้นนะครับแล้วก็มั่นใจว่าข้อสอบทหารบกเนี่ย จะออกมาทรงลักษณะนี้เพราะว่ามีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะฮะมาจากข้อสอบเก่าๆนะจากการสอบถามนะฮะนักเรียนในหลายๆปีทุกปีนะฮะ แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลไว้นะฮะ สิบห้านะครับลักษณะของโจทย์เนี่ยจะเป็นโจทย์ สามเหลี่ยมคล้ายหรือไม่ก็สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ สุกัลยาเดินออกจากโรงเรียนนะเราก็จะหน้าที่เราก็จะวาดรูปนะ ไปทางทิศตะวันตกนะครับโรงเรียน โรงเรียนก่อน ไปทางทิศตะวันตกนะครับ เจ็ดสิบเมตรอ่ะเดินนะครับทิศตะวันตก ระยะทางกำหนดเจ็ดสิบเมตร นะครับ แล้วเลี้ยวไปทางทิศเหนืออีกสองร้อยเมตรอ่ะเลี้ยวครับขึ้นเหนือ อีกสองร้อยเมตรนะครับ อ่ะระยะขึ้นเหนือนะ สองร้อยเมตร จากนั้นเนี่ยนะครับ เลี้ยวไปทางทิศตะวันออกอีกกี่เมตรไม่รู้จะถึงบ้านพอดีนะครับ นะ เพราะการเลี้ยวไปทางทิศตะวันออกเนี่ยนะฮะ กี่เมตรไม่รู้นะครับ แล้วอยากทราบว่า ถ้าบ้านเนี่ยและโรงเรียนอยู่ห่างกันสองร้อยห้าสิบเมตร อ่าเล่นดูครับมันก็จะมีกรณีที่หนึ่งนะ ถ้าเลี้ยวไป นะครับ อ่าโทษนะ เลี้ยวไปทิศตะวันออกเลยครับ ให้มันเกินกว่านะ ระยะที่ ในแนวโรงเรียนนะครับอย่างนี้ ก็จะเป็น x เมตร แล้วไปใช้ ระยะห่างนะครับจากบ้านถึงโรงเรียนเนี่ยถึงบ้านนะ เป็นสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แล้วลองคำนวณดูนะครับ ลองคำนวณดู นั่นแสดงว่าระยะที่คำนวณเนี่ยนะครับก็จะได้ จากการลากนะครับ เส้นตั้งฉาก เห็นไหม เพราะพบว่าระยะนะครับตรงนี้จะเป็นเจ็ดสิบเมตร เท่ากับด้านล่างนะครับ นะระยะสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ตามโจทย์บอกบ้านทางเรียน ระยะแนวดิ่งนะครับสองร้อยเมตรนะครับถ่ายระยะมา แล้วก็ระยะนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตรงนี้เป็น x ลบเจ็ดสิบนะ ไปตั้งสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับก็จะมีสองร้อยอ่ะ ยกกำลังสอง บวกกับ x ลบเจ็ดสิบนะฮะ ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับสองร้อยห้าสิบนะครับทั้งหมดยกกำลังสอง ยกกำลังสองเลขเยอะผมว่าผมไม่ยกนะฮะ ลองดูนะครับเราต้องลองอยู่กรณีแรกนะครับ ผมก็จะได้ x ลบเจ็ดสิบทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ กำลังสองลบด้วยสองร้อยกำลังสอง ย้ายข้างแบบนี้นะครับเห็นเลขเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะจับรูปเป็นผลต่างกำลังสองที่สองร้อยห้าสิบ บวกสองร้อยนะหน้าลบหลังนะครับ คูณกับหน้าบวกหลัง แล้วก็สองร้อยห้าสิบ ลบสองร้อย กระจายนะครับพจน์ด้านหน้าเป็น x กำลังสอง บวก สองหน้าหลังนะโอ้ เลขเยอะอยู่นะฮะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ x นะอาจจะทดลบนะฮะ ลบสองหน้าหลังครับลบหนึ่งร้อยสี่สิบ x นะ บวกหลังกำลังสองก็คือบวกเจ็ดสิบกำลังสอง คำนวณแล้วนะครับได้ x กำลังสองลบหนึ่งร้อยสี่สิบ x นะครับ แล้วก็บวกกับเจ็ดสิบกำลังสองนะ ครับ ได้ สี่พันเก้าร้อย ช็อตหลังเนี่ยนะครับก็จะมี สี่ร้อยห้าสิบนะครับ คูณอยู่กับห้าสิบ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบคูณอยู่กับห้าสิบนะครับ โว้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ย้ายมาลบกับ สี่พันเก้าร้อย ได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับติดลบนะฮะ มันสมการมาจบที่ x กำลังสองลบกับสิบสี่ อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ x นะครับ แล้วก็ลบกับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับ เท่ากับศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้น concept เนี่ยนะครับนักเรียนต้องแยกตัวประกอบสองวงเล็บแล้ว ต้องหาเลขแล้วนะฮะต้องหาเลขแล้ว นะครับ ลองดูนะฮะอ่ะ เลขก็จะเป็นหลักร้อยนะครับ นะครับ อ่ะเขียนวงเล็บรอนะครับ x กับ x นะครับ อ่านึกเลขนะครับนึกเลข ถ้าหลักๆแล้วเนี่ยเราน่าจะเอาหนึ่งเจ็ดหกศูนย์เนี่ยมาแยกตัวประกอบนะครับ ว่าหนึ่งเจ็ดหกศูนย์เนี่ยมันเป็นเลขอะไรนะฮะ บ้างนะครับ นะฮะก็ พบว่านะครับ เลขที่มันควรจะเป็นเนี่ยนะฮะก็จะเป็น x บวกแปดสิบนะ กับ x ลบสองร้อยยี่สิบ อ่า เท่ากับศูนย์ครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะได้ระยะที่ต้องเลี้ยวไปนะครับก็คือ x เนี่ย นะ มีค่าเท่ากับอะไรทันทีฮะ สองร้อยยี่สิบไม่ต้องเอาไปบวกเอาไปลบอะไรแล้วนะครับเพราะว่าระยะ x เนี่ยมันคือระยะอะไรฮะ มันคือระยะที่เรา ได้ คำตอบทันทีนะฮะ ตามจริงเนี่ยไม่ให้เยอะนักเรียนกำหนดนะครับเป็นตัวแปรเปล่าๆก็ได้นะครับ นะแล้วก็ย้ายไปลบกันน่าจะได้คำตอบนะ นะครับน่าจะได้คำตอบไม่ยากนะครับ แบบนี้แยกตัวประกอบยากนะแต่ว่าอ่ะก็ได้มาแล้วนะครับสองร้อยยี่สิบในข้อสิบห้าก็จะเป็นเฉลยข้อที่สอง ถัดไปครับข้อสิบหกครับอ่ะ จำนวนคี่สองหลักนะครับสามจำนวนเรียงติดกันมีผลรวมเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ เพราะจำนวนคี่สองหลักสามจำนวนเนี่ยก็กำหนดเลยนะครับว่าจำนวนคี่จำนวนแรกเนี่ยอ่ะ กำหนด จำนวนคี่นะครับ จำนวนแรกนะ ก็คือ x นะ แสดงว่าจำนวนคี่ตัวถัดไปนะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับจำนวนถัดๆไปเนี่ย ก็จะกลายเป็น จำนวนที่เป็น x บวกสอง ถัดไปอีกก็จะเป็นอะไรฮะ x บวกสี่ มันจากโจทย์เนี่ยนะครับเอาผลบวกจำนวนคี่สามจำนวนเรียงกันเนี่ยก็เอา x บวกกับ x บวกสองนะฮะ บวกกับ x บวกสี่ นะครับได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จัดได้ สาม เอ็กซ์ นะครับบวกหก เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จัดได้ สาม เอ็กซ์ นะครับเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าลบหกนะฮะ ก็จะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสาม พบว่า x เนี่ยก็คือจำนวนคี่จำนวนที่เรา พิจารณาจำนวนแรกเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็น สี่สิบเอ็ด เห็นไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยจะทราบทันทีว่าจำนวนคี่นะฮะทั้งสามจำนวนเนี่ยก็จะมีสี่สิบเอ็ด มี สี่สิบสามนะครับ และ สี่สิบห้า ต้องการนำเอาจำนวนคี่ทั้งสามจำนวนเนี่ยมาสลับหลักกันแสดงว่าสลับแล้วเป็นสิบสี่ สลับแล้วเป็นสามสิบสี่ สลับแล้วเป็นห้าสิบสี่ แล้วนำมาบวกกันจะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับเห็นไหม ก็จะได้ผลลัพธ์อยู่ที่ อ้าว สี่ สามสิบสองทดหนึ่งนะครับห้า หก เจ็ด แปดได้หนึ่งร้อยสอง เนี่ยข้อสอบนี้นะไม่ยากนะครับ นะใครก็ตามที่เคยสอบชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะ นะครับแล้วมาเจอชุดนี้นะจะรู้สึกเลยว่านะครับ มันไม่เมื่อยนะฮะมันเบามือมากนะครับ และข้อสิบเจ็ดนะครับนะ ข้อสุดท้ายของวิดีโอนี้นะฮะก็คือ ให้มองภาพด้านหน้าโจทย์เหล่าทหารบกเนี่ย มันจะมีโจทย์ประเภทนี้นะครับ มาสองข้อ ปีหนึ่งจะมีสองข้อ ปีนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ แต่ว่าทุกปีเนี่ยจะมีสองข้อ โจทย์ประเภทการวัดความฉลาดนะครับ การวัด ไอ คิว นะฮะนะครับ การวัดความถนัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อย่างข้อนี้เราจะพบว่าถ้ามองด้านตามลูกศรชี้เนี่ย นะครับ ซ้ายสุดเนี่ยจะต้องมีสี่ชั้น รองลงมาชั้นถัดมาก็ต้องมีสี่ชั้นนะครับ สี่ สี่ชั้นเนี่ยแปลว่าตัวเลือกที่ไม่ถูกเนี่ยผิดแล้ว ผิดแล้วนะครับ เสร็จแล้วมาดูถัดมานะครับ พบว่า ตรงอันถัดไปเนี่ยมันอาจจะมองภาพไม่ชัดสรุปไม่ได้นะครับ นะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะได้ เอ๊ะภาพมันซ้อนๆหรือเปล่า ข้อที่น่าจะถูกต้องนะฮะก็คือข้อที่สามเห็นไหมตามเฉลยนะฮะ เพราะแถวนี้เนี่ยไม่มีแล้วแถวนี้มีกี่อันฮะมีสองชั้นแถวแถวสุดท้ายต้องมีสองชั้น ข้อสองไม่ใช่นะสุดท้ายมีชั้นเดียวนะครับ งั้นข้อสิบเจ็ดก็ได้ตัวเลือกที่สามนะ งั้นสำหรับวิดีโอที่สามนะครับก็ นะครับน่าจะหยุดไปที่ข้อสิบเจ็ดนะก็ตั้งใจว่าจะเป็นวิดีโอละสองแผ่นสองหน้านะครับ นะวิดีโอสองหน้างั้นวิดีโอนี้ก็หยุดถึงข้อสิบเจ็ดนะครับไว้เจอไว้เจอกันใหม่นะ นะข้อสิบแปดถึง